เล่นชูก้าสิบวีสิบภายในภายในภายในสี่นาทีครึ่ง ตอนกูดีใจมากที่ได้มาเล่นห้าวีห้าตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะวางเส้นทาง กูจะกะไว้เส้นทางว่ากูจะต้องทำยังไงกันต่อ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเลยที่กูกูได้โดนโดนโดนอะไรมีความสุขไปด้วย แล้วจากที่กูตั้งแต่กูมีห้าวีห้าในชูก้ากูก็เลยต้องมาเล่นสิบวีสิบคนดูโดนเป็นยังไงต่อ ก็เลยว่าตอนนี้เลยจังหวะ จังหวะนี้กูเลยคิดว่ากูต้องพยายามจะสวนให้ได้ ถ้ากูไม่ได้มาสวนไม่ได้กูต้องอันนี้ อ้าว อ้าว แล้วทุกคน กูว่าแล้วทำไมก็ต้องเป็นอย่างนี้มาอีกกูโดดโดด คุณอาดูกำลังมาแล้วแต่คุณมาเป็นมาแรงไม่ได้อีก มาเป็นมาแรงนี่อีก แบบนี้เรียงแรงไม่พอ เอาเป็นแรงมาเป็นสามแล้วกัน แรงเป็นสาม แรงเป็นสีแรงเป็นตาย เอาแม่งไอริยังมาไอเหี้ย ไอริไม่แตกครับผม แตกไอริแตก ตอนนี้ก็เลยคิดว่าต้องมาอีกสิ ถึงสกอร์ตอนนี้ก็ต้องมองไม่ได้สักหน่อย ตอนนี้กูเอาได้หนึ่งตัว ตอนนี้ตอนนี้กูได้มาอีก ตอนนี้กูเอาเทลได้หนึ่งตัว จังหวะนี้กูพยายามจะต้องทำอะไรให้ได้แล้วก็ลงนั้นเล่นอีก พยายามจะเล่นแล้วก็รอนี่อีกมาแล้วก็ยังจะเข้า อันเตะนี้สับก็ยังจะรอนี่เล่นได้ โธ่ในดีที่ดูดิมันมันสร้างกองไฟอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย แล้วเพื่อนกูก็เลยตาย ตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้สิ ถ้ากูไม่ได้ใครคุถ้ากูยังไม่ได้ไปคุยกับรักมะม่วงก็ดีแหละ แม่งเป็นดีแหลกถือว่าดีหลอกกันแน่ โอ้แม่งกองไฟแล้วก็แล้วกองแล้วแล้วเทมฆ่าชีวิตกูจนตายคุยกับรากมะม่วง ตอนนี้กูแทบบ้าเลยกูจะเกมกี่ทางดีก็ไม่รู้แต่มึงอะอย่ามายุ่งกับกู ยังก็เถอะนะถ้ากูไม่ได้โดนนิ่มโดนซ้ำแล้วกูโดนดาราเล่นได้ยังไง โอ้กูอยากรู้จักมึงทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคกูเลยคิดว่าตอนต้องมาโง่ซะอีก มาไปสวนมาเป็นสาร มาเป็นห้ามาเป็นหวย หวยเป็นหมีเหรอหวยเป็นหมีมึงหวยเป็นหมีมึงเหรอแล้วกูก็แล้วกูก็โดนไอ้บัตรลุม ตอนนี้กูเลยคิดว่าไม่น่าจะไปรอดถ้ากูไม่ไม่เกมไม่ไม่เกมกี่ทางกูก็เลยต้องนี่ไปที่สวย มาเซาซีกับกูเทแล้วก็โดนแล้วก็ตายอีก คุณพาทำไมกูตายซ้ำตายซ้อนแบบนี้วะเนี่ย มาเราก็ยังจะเข้าป้อมโอ้โหพยายามไม่ให้ดีแล้วก็แตก แตกไปอีกครั้งครับผม ตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องนี้อีกและนี่คือจังหวะที่มันกำลังที่ป้อมกำลังจะถูกป้อมกำลังถูกเรือทิ้ง แล้วนี้ก็เราถูกเรือทิ้งไปแล้วแล้วตอนนี้อีกบัตเตอร์ไฟก็ยังจะเกือบเสร็จโอ้โหเยอะตามมาหยุดโอ้โหมานี่อีกก็โขแล้วก็กูก็โดนไอเดลุมอีกครั้ง ตอนนี้กูเกมกี่ตอนนี้กูกำลังเกมสามทางกูเลยว่าต้องหน่อยสิถ้าบ้านแตกไปหนึ่งทางไปก็เลยต้องตายแน่นอนถ้ากูไม่ได้โดนวันนี้มาแน่ๆกูเลยมันอีกบัตเตอร์ไฟก็ยังจะ อ่ะแล้วก็ตายอีกกูคุยกับรากมะม่วง จังหวะนี้ทำไมคุณทำไมคุณพระทำไมกูตายซ้ำตายซ้อนแบบนี้วะถ้ากูมาแล้วนี่ไม่ได้ เออมึงก็อย่ามาฆ่ากูดิกูไม่ทันทำอะไรมึงเลย ตอนนี้คุณคิดว่าจะหน่อยอีกอะไรก็ยังตามอีกโอ้โหต้องรีบกลับไปแล้ว แล้วมันจะปล่อยน้ำแข็งอีกนะไอเตียมเซียนเอ้ยว่าแหละทำไมต้องมาวางนี่ด้วย โอเคกูเลยว่าไอริไม่ยังจะยมโอ้โหไอสัตว์เอ้ยไอริเอามาเหรอมาเหรอเอาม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 าดิโอ้โหสร้างกองไฟโคตรเยอะแล้วกูก็ตาย ตอนนี้ก็เลยคิดว่าตอนนี้ตอนนี้บ้านแตกหนึ่งทางตอนนี้ตอนนี้บ้านยังไม่แตก ตอนนี้ก็เลยจะพยายามลุมซ้ำ โถแล้วกูตายอีก โอ้ไม่นะตอนนี้บ้านแตกไปหนึ่งทางแล้วก็เลยว่าตอนนี้สิ กูต้องเกมกูพยายามจะเกมหลายทางแต่กูก็ไปด้วยไม่ได้ไม่ไม่พ้น กูต้องพยายามต้องทำแบบนี้ขึ้นไป โถไอริยังตามไม่หยุดทำไมก็ต้องมาเพียงเปล่าๆแพนแบบแบบนี้แพนด้าก็ต้องไอ้นี่เลยสิครับแต่กูมานี่ไม่ได้แล้วก็มาอีก ถ้ากูนี่พยายามจะมาอีกเหรอพยายามจะมาอีกเหรอเสร็จกู กูเลยคิดว่าตอนนี้ต้องไม่เสร็จกูเลยว่ามันมาได้อีก ตอนนี้กูเลยคิดว่าต้องมาเอาเป็นสวนสวนเอาเป็นสวนสวนเป็นฟาร์ม แต่นี่เกือบตายตอนนี้ก็กลับไปเพิ่มไปก่อน เพราะถ้าถ้าป้อมมันยิงมาเท่าไหร่ก็ยิงเขาไม่ได้และนี่เป็นจังหวะที่มันเกิดจะมาทำอะไรป้อมแล้ว นี่เชลก็อยากจะนี่ เชลก็อยากจะไปไม่หยุดแล้วตอนนี้ไปไม่หยุดก็ไปเป็นสวนไปเป็นสวนก็ไปเป็นฟาร์มแต่ตอนนี้บ้านแตกไปสองทางแล้วแล้วกูไปเจอตายล่างมาโม่อีก ตอนนี้ตอนนี้กูพยายามจะเกมหลายทางแต่กูกลับจะลงแต่กูกลับทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าบ้านแตกไปสองทางตอนนี้บ้านแตกหมดทุกทางแล้ว พานบ้านแตกเกือบหมดก็เลยบ้านแตกเกือบหมดบ้านแตกเกือบตาย กูก็รีบมาไม่รอดอีกแล้วกูก็เอาไปเนี่ยแล้วแล้วกูก็คิดว่าอีกแล้วก็ตายบ้านแตกหมด แล้วก็เพ